ย ลูกมันว่า ปีนี้น่ะบ่ได้มาดอกเฒ่า
โอ้
เฝ้าโรงงานให้เถ้าแก่ เถ้าแก่กับลูกน้องผู้อื่นนั่นเมียบ้าน ปีนี้ลูกเราก็เลยได้เฝ้า
ตกเวรเฝ้าโรงงาน
เออ เขาสลับกันมันก็เลยบ่ได้มา ตอนแรกมันว่าสิมา มันก็เลยบ่ได้มาซั้นดอก โอ๊ย ข้อยก็คิดนำว่าซั้นอยู่เบิดคืนเอาโลด มื้อคืนก็นอนบ่หลับ คิดข้อยก็คิดอยู่เบิดคืนเอาโลดเฒ่า
เอาเจ้าไปหยังคือสิให้อันเฒ่าฮะ
โอ๊ย
คิดฮอดลูกติลูกบ่ได้มา
บ่ ข้อยคิดนำกระเป๋าเงินข้อยเฒ่า โอ๊ย
คิดนำเฮ็ดหยัง
ข้อยส่วงแล้วเฒ่า ข้อยส่วงแล้วบัดทีนี้ โอ๊ย โอ๊ย ข้อยส่วงแล้วเฒ่า ข้อยส่วงแล้ว ลูกบ่ได้มาข้อยส่วงส่วงแล้วบัดทีนี้
โอ้ข้อยก็คิดฮอดมันอยู่แหล้วมันเคยมาซุปีเนาะ
โอ๊ย เจ้าสิไปคิดฮอดมันเฮ็ดหยังเฒ่า
เคยมาเนาะ
มายามใดน่ะมันก็ยากนำกระเป๋าเงินข้อย เจ้าแม่นแล้วเจ้านั่นบ่ได้เป็นผู้จกเงินที่มันมาขอเงินข้อยไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์สู่หมู่มันกินนั่น เจ้าว่ามันได้เงินมาให้ข้อยอยู่ติแต่ละปีนี่
โอ้
มันมาเอาเงินในกระเป๋าข้อยนี่ดิเฒ่า
ย
ไปซื้อสู่หมู่กินนั่น ไปบอกหมู่ว่ากูนี่ล่ะมาแต่กรุงเทพกูเงินเดือนหลายกูจั่งซั้นกูจั่งซี้ ซื้อเหล้าซื้อเบียร์ไปยกเป็นลังเป็นลังพู้นไปให้หมู่กิน อยากได้หน้าคักหลาย ว่าเจ้าของไปเฮ็ดงานกรุงเทพได้เงินหลาย โว้ย แล้วเบิ่งหยัง มานี่มายากแต่นำแม่นี่ล่ะ นำแม่นี่ล่ะ เออ